เงินค่าสินสอดแกก็ไม่เอางั้นเหรอ แกทำแบบนี้เนี่ย จะทำให้เขาดูถูกแกได้นะ
แม่คะนี่แม่คิดมากไปหรือเปล่าคะ
ต่อไปชีวิตของแก แกก็รับกรรมเองก็แล้วกัน
แม่ แม่
ฉันไม่สนใจเลยว่าที่บ้านจะคัดค้านแค่ไหน ฉันก็ยังดันทุรังแต่งงานกับเขา
พี่ขวัญคะอย่าโมโหไปเลยนะคะ
พลอย ไม่รู้เลยเหรอ ว่าพ่อกินอาหารพวกนี้ไม่ได้อะ
พี่ขวัญที่ผ่านมาเนี่ยพ่อก็ลำบากมามากพอแล้ว ตอนนี้ผมมีเงินหน่อยอ่ะผมอยากจะซื้อของดีๆให้พ่อกิน มันไม่ได้หรือไง
ไม่ใช่กินไม่ได้หรอกนะผิง แต่ผิงรู้บ้างไหมว่าตอนนี้ผิงกำลังทำร้ายพ่อทางอ้อมอยู่อ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ นี่คุณพูดไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ย
พ่อครับ นี่ครับมะเขือเทศที่พ่อชอบกิน
พ่อกินไม่ได้หรอกนะมะเขือเทศเนี่ย
ทำไมล่ะคุณ ทำไมพ่อถึงกินไม่ได้อะนี่มันแค่มะเขือเทศนะ
นี่คุณ ฉันบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ไงคุณฟังไม่รู้เรื่องไง
นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย
แล้วยังไง พลอย ผิง มากันแล้วเหรอ
ค่ะ พวกเราสองคนมารับพ่อแล้วนะคะ ต้องขอโทษพวกพี่ด้วยนะคะ ทิ้งพ่ออยู่กับพวกพี่วัสนานเลยลำบากแย่เลยค่ะ
จ้ะ
พ่อครับ นี่ทำไมพ่อผอมลงล่ะครับ หรือว่าพี่สะใภ้ไม่ให้พ่อกินข้าวกันแน่ครับ พี่จูน พี่ไปทำอะไรให้พี่สะใภ้อารมณ์เสียเปล่าเนี่ย
อย่าไปสนใจเลย
ฉันว่าเราพาพ่อกลับกันดีกว่านะคะ
เดินทางดีๆนะ
ครับ งั้นพวกเราสองคนขอตัวก่อนนะครับ ไปครับพ่อ พ่อครับ พ่อกินเยอะๆนะครับ
โอ้ขอบใจลูกมากเลยนะ
นี่มะเขือเทศที่พ่อชอบนะคะ
<laughs> ลูกไปให้พ่อเนี่ยรู้ใจพ่อจริงๆ
พ่อกินเยอะๆเลยนะครับ
พ่อ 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 พ่อ
พ่อคะ
พ่อครับ
พ่อคะพ่อ
พ่อ พ่อ
พ่อ พ่อ
พ่อ
ผิง พ่อเป็นไงบ้าง
ผมจะรู้ได้ไง ตั้งแต่เมื่อวานพ่อกลับจากบ้านพี่เนี่ย พ่อก็เป็นสภาพนี้เลย ผมต่างหากที่ต้องถามพวกพี่สองคนอ่ะ
นี่พวกแกให้พ่อกินหมูกับมะเขือเทศเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ แล้วจะทำไม
พวกแกไม่รู้เลยเหรอ ว่าพ่อเนี่ยร่างกายไม่แข็งแรงอ่ะทำไมไม่ใส่ใจพ่อกันบ้างอ่ะ
นี่ อย่าทะเลาะกันเลยนะ
พี่ขวัญคะอย่าโมโหไปเลยนะคะ
พลอย ไม่รู้เลยเหรอ ว่าพ่อกินอาหารพวกนี้ไม่ได้อ่ะ
พี่ขวัญที่ผ่านมาเนี่ย พ่อก็ลำบากมามากพอแล้ว ตอนนี้ผมมีเงินหน่อยอ่ะผมอยากจะซื้อของดีๆให้พ่อกิน มันไม่ได้หรือไง
ไม่ใช่กินไม่ได้หรอกนะผิง แต่ผิงรู้บ้างไหมว่าตอนนี้ผิงกำลังทำร้ายพ่อทางอ้อมอยู่อ่ะ
แต่พี่ขวัญคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็แค่อยากให้พ่อกินของดีๆ พวกเราผิดมากเลยเหรอคะ
มันไม่ผิดหรอกนะพลอย แต่ผิงกับพลอยฟังพี่ดีๆนะ พ่อไปหาหมอมา หมอบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นทั้งความดันแล้วก็โรคไต ซึ่งถ้าพ่อกินอาหารพวกนี้เนี่ยมันมีโซเดียมเยอะพ่อจะอาการไม่ดีไง ปกติเนี่ยพ่อก็อดใจไม่ไหวพ่อก็ชอบแอบกินอยู่บ่อยๆอ่ะ แล้วยิ่งผิงกับพลอยมาตามใจพ่อแบบนี้พ่อก็ยิ่งได้ใจสิ แล้วดูสิมาอยู่บ้านนี้ได้แค่วันเดียวเนี่ยอาการก็แย่ขนาดนี้แล้วอ่ะ
ผิง พลอย ที่พี่สะใภ้ของพวกเธอพูดเนี่ยมันถูกแล้วนะ ตอนที่พ่ออยู่กับเราที่บ้านเนี่ยเราต้องคอยดูแลควบคุมไม่ให้กินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแค่พ่อกินอะไรนิดหน่อยเนี่ยพี่สะใภ้ของพวกแกเนี่ยก็ห้ามแล้ว
ขวัญ อย่าไปว่าผิงกับพลอยเขาเลยนะ พ่ออยากกินเอง พ่อผิดเองลูก
พ่อคะ ที่หนูไม่อยากให้พ่อกินของพวกนั้นเนี่ย เพื่อตัวพ่อทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าพ่อเป็นอะไรไปเนี่ย พวกเราจะทำยังไงล่ะคะ แต่ถ้าพ่อหายดีเนี่ยพ่ออยากกินอะไร พวกหนูจะหาให้กินทุกอย่างเลยค่ะพ่อ หนูเข้าใจนะคะว่าพ่อต้องลำบากมากแค่ไหน กว่าจะเลี้ยงจูนกับผิงมาโตขนาดนี้ พ่อจูนเนี่ยก็เหมือนพ่อของหนูนะคะ พวกเราอยากดูแลพ่อไปนานๆ ถ้าไม่มีพ่อเนี่ย ครอบครัวเราจะสมบูรณ์ได้ยังไงล่ะคะพ่อ
ใช่ครับพ่อ พวกเราเนี่ยรักพ่อนะครับ
พ่อขอโทษนะ พ่อเข้าใจแล้วล่ะ พ่อขอบใจลูกๆทุกคนนะ ที่ช่วยกันดูแลพ่อตลอดมา
พี่สะใภ้ครับ ผมขอโทษนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะไม่ให้พ่อกินไปเรื่อยแล้วครับ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนผิดไปแล้ว ขอโทษนะคะ
โม แม่ว่าเส้นนี้ก็สวยนะลูก
นั่นน่ะสิคะแม่ สวยมากเลยค่ะ ยิ่งใส่คู่กับกำไลตัวนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ คุณผู้หญิงนี่ตาถึงจริงๆเลยนะคะ เซ็ต3 บาทของเราเนี่ยเหลือแค่2เซ็ตสุดท้ายแล้วนะคะ
แล้วนี่ราคาเท่าไหร่อะจ๊ะ
92,500 บาทค่ะ
นั้นฉันเอาเซตนี้เลยนะ
ได้เลยค่ะ คุณผู้หญิงนี่เป็นแม่ที่ดีมากเลยนะคะ
ขอบใจมากจ้ะ แต่เขาน่ะ เป็นลูกสะใภ้ฉัน ฉันเป็นแม่สามีเขาจ้ะ จะให้ฉันน่ะรังแกลูกสะใภ้เอาเปรียบลูกสะใภ้ได้ยังไงล่ะ
ต่อให้แม่สามีฉันจะลำเอียงแค่ไหน ฉันก็พูดอะไรไม่ได้จริงๆ
ขวัญ ตอนเนี้ย ฐานะทางบ้านแม่ไม่ค่อยจะดีเลย แม่เกรงว่า ค่าสินสอดและทองมั่น3 บาท แม่ว่า
แม่คะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แม่ไม่ต้องคิดมากนะคะ เรื่องสินสอดทองมั่นเนี่ย หนูไม่ซีเรียสเลยค่ะ ในตอนนั้นครอบครัวของต่อได้เจอกับสถานการณ์ทางการเงิน
นี่มันอะไรกัน เงินค่าสินสอดแกก็ไม่เอางั้นเหรอ แกทำแบบนี้เนี่ย จะทำให้เขาดูถูกแกได้นะ
แม่คะนี่แม่คิดมากไปหรือเปล่าคะ
ต่อไปชีวิตของแก แกก็รับกรรมเองก็แล้วกัน
แม่ แม่
ฉันไม่สนใจเลยว่าที่บ้านจะคัดค้านแค่ไหน ฉันก็ยังดันทุรังแต่งงานกับเขา
คุณครับ กินเยอะๆนะ ถึงแม้วันนี้เราสองคนจะไม่ค่อยมีอะไร แต่เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ ไก่ทอดไหมคะ ไก่ทอดอร่อยอร่อยเลยนะคะ เกี๊ยวก็มีนะคะ มาดูก่อนได้เลยค่ะ มาดูก่อนได้นะคะ มีเกี๊ยวทอดด้วยนะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ
คุณครับ มาครับเดี๋ยวผมช่วย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ ที่ร้านยุ่งมากเลยเนี่ย ไปช่วยที่ร้านเถอะ
หลังจากแต่งงานเพื่อครอบครัวเราสองคนช่วยกันทำงานอย่างยากลำบาก แต่หลังจากนั้นสถานการณ์ของเราก็ค่อยๆดีขึ้น
คุณ วันนี้เราได้กำไรเยอะมากเลยอะ
เก่งมากเลยครับ
เมื่อก่อนฉันไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวแบบนี้ ได้แต่บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร
ขวัญ กลับบ้านไปก่อนก็ได้นะ และอย่าลืมไปทำอาหารด้วยล่ะ เดี๋ยวแม่กับโมอ่ะ จะเดินดูเสื้อผ้าแถวนี้หน่อย
ได้ค่ะแม่
ขอบคุณมากเลยนะคะแม่
จ้า
มาแล้วค่ะ
ขวัญ แม่มีเรื่องที่จะคุยด้วยนะลูก นั่งก่อนสิ
ค่ะแม่
นี่ ทุกคนดูสิ อันนี้เป็นทองมั่นของโมนะ สวยไหม
สวยค่ะ
สวยมากเลยแม่
นี่ที่รักดูสิคะสร้อยเส้นเนี้ยแม่ของคุณเลือกให้ฉันเองเลยนะ
แม่คะ
เส้นเนี้ย แม่ซื้อมาให้ขวัญจ้ะ วันเนี้ยที่ร้านทองอ่ะ แม่เห็นขวัญมองสร้อยชุดเนี้ยอยู่ตั้งนาน แม่ก็เลยแอบซื้อมาให้ขวัญนะจ๊ะ
แม่ครับ แม่ตั้งใจจะซื้อทอง3 บาทให้น้องสะใภ้จริงๆเหรอครับ ผมว่าแม่ควรซื้อให้ขวัญเขาด้วยนะครับ เพราะตอนแต่งงานเนี่ยเราก็ไม่เคยซื้ออะไรให้ขวัญเขาเลย ตอนนี้ฐานะเราก็ดีขึ้นมาแล้ว เราไม่ควรเอาเปรียบเขานะครับ
ได้จ้ะลูก เดี๋ยวก่อนนะคะ ฉันขอรับ2ชุดเลยนะคะ
แม่คะ ไหนๆแม่ก็จะซื้อให้พี่ขวัญเขาอยู่แล้วเนี่ยทำไมแม่ต้องทำท่าทีลับๆล่อๆด้วยล่ะคะ
โม ที่ผ่านมาน่ะ พี่ขวัญเขาใช้ชีวิตลำบากมากเลยนะ เขาเลยต้องประหยัด ถ้าเกิดว่าแม่ซื้อต่อหน้าเขา แล้วให้เขาเลยอ่ะ เขาก็คงจะไม่รับของจากแม่หรอก แม่รู้ดี นิสัยพี่ขวัญน่ะ เขาไม่ชอบฟุ่มเฟือย
แบบนี้นี่เองอะ
ขอบคุณนะคะแม่
จะขอบคุณอะไรกันล่ะ <laughs> ตอนเนี้ยบ้านเราฐานะก็ดีขึ้นแล้วนะ สิ่งที่ขวัญควรได้อ่ะ แม่ก็ควรจะให้ขวัญ ขวัญน่ะ ลำบากมามากแล้วนะลูก
ใช่ครับที่รัก หลายปีที่ผ่านมานี้คุณลำบากมามากพอแล้วนะครับ
ลองดูสิลูก แม่ว่าเหมาะกับขวัญมากเลยนะเส้นเนี้ย
สวยมากเลยนะคะคุณแม่
ลองดู